นะคะที่จะได้มา พูดคุยสัมภาษณ์กับคุณพี่ ไฉไลกาแซงจากปารีสนะคะ ก็ขออนุญาตเรียกว่าพี่หนูนะคะ เพื่อ ให้เกิดความสนิท มากขึ้นนะคะ ก็ เรียนเชิญพี่หนูค่ะ สวัสดีพี่หนูค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะคุณรัชนี และทุกท่านชาว LifeWave ในประเทศไทยนะคะ
วันนี้เนื่องจากว่าเคสของพี่หนูเป็นเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ ก็เลยมีหลายท่านก็อยากจะเอาไปบอกต่อนะคะ อยากจะเอาไปบอกต่อกับผู้เพื่อนหรือ คนที่เขารักอย่างเงี้ยค่ะว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยขนาดพี่หนูเป็นมาถึง19ปีนะคะ ก็เหมือนกับว่าอยากให้ตัวดิฉันเองเนี่ยมาสัมภาษณ์พี่หนูอีกครั้งหนึ่งเราเคยสัมภาษณ์พี่หนูแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ในครั้งนั้นเนี่ยก็ ปรากฏว่าก็พี่หนูก็ เราสัมภาษณ์ร่วมกับคุณอัชรา เราสัมภาษณ์ร่วมกับอาจารย์อัชรา วันนี้พี่หนูสามารถที่จะตอบคำถามด้วยตัวเอง ซึ่งก็รู้สึกยินดีมากเลยค่ะเพราะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะพี่หนู ข้อแรกเลยนะคะว่าอยากพูดเกี่ยวกับความเจ็บป่วยของโรคพาร์กินสันที่เกิดขึ้นนะคะว่ามันมีความเป็นมา
อาจจะ
ยาวนานขนาดไหน และก็มีอาการแสดงยังไง แล้วก็การวินิจฉัยโรคของแพทย์ที่สรุปว่าพี่หนูเป็นโรคพาร์กินสันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องขอโทษก่อนนะครับอาจจะกระตุกกระตุกกระตุกกระตักมั่งเวลาใช้คำพูด พี่เริ่มตอนแรกเริ่มนี่พี่เริ่มสังเกตว่ามีความผิดปกติในร่างกายนะคะเนื่องจากเดินไม่ค่อยถนัด มือทั้งสองข้างเริ่มสั่นทำงานช้าลง แล้วก็เหนื่อยโดยไม่มีเหตุผล ลายมือก็เล็กลงบางทีอ่านเกือบไม่ออกนะคะมีความรู้สึกว่าแขนขาออกจากเกร็งๆและบางครั้งเวลาเดินก็มีการหยุดอยู่กับที่ก้าวเท้าไม่ออก พี่ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็บอกให้เดินให้ดูและให้ขยับมือในท่าต่างๆโดยใช้เครื่องมือแพทย์เพื่อการทดสอบค่ะ เพราะคุณหมอต้องการดูการเคลื่อนไหวของร่างกายจะได้และก็ให้เข้าเครื่อง RMI ซึ่งหมายถึงว่าเป็นการถ่ายภาพโดยคลื่นสนามแม่เหล็ก ที่ก็ทุกคนคงเคยเห็นมันเหมือนโรงเหมือนช่องเป็นช่องๆเป็นโรง และหลังจากนั้นก็มีการตรวจเลือดด้วย และพอได้ผลตรวจจากแผนกต่างๆแล้ว คุณหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสัน และพี่ก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องนะคะ และตลอดระยะเวลาที่รักษา ของโรคก็ไม่มีทรุดหรือไม่มากขึ้น เรียกว่าทรงๆดีกว่า โชคดีที่อาการไม่เจของโรคนี้ไม่เจริญเร็วเกินไป นี่คือเริ่มต้นของการที่สังเกตว่าเป็นโรคพาร์กินสันค่ะ
ค่ะโอเคค่ะต่อไปนะคะการรักษาที่ได้รับเนี่ยมีการรักษา ทางการแพทย์เนี่ยทางด้านไหนบ้างคะแล้วมีการตอบสนองอย่างไรนะคะต่อการรักษา
ก็พอตรวจพบว่าเป็นโรคพาร์กินสันแล้ว คุณหมอก็ให้ยาไปทานที่บ้าน และบางครั้งก็มีการเปลี่ยนยา เพราะมีผลข้างเคียงกับร่างกาย ในขณะเดียวกันก็ให้ทำกายภาพบำบัด2 ครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ ครั้งละ1 ชั่วโมง การทำกายภาพนี่ ทำให้ร่างกายไม่แข็ง ส่วนมากจะให้ทำโดยท่าที่มีการยืดแขนขา หรือบางครั้งโดยเฉพาะตัวพี่เนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยทำวิธีนี้กับคนพาร์กินสันทั่วไป คือเขาจะให้นอนบนเตียง แล้วก็ ยืดลำตัวให้พับลำตัวส่วนล่างค่ะ ให้ตึงกับที่นอน แล้วก็หัก ลำตัวส่วนบนให้พับได้ คือเอียงพับทางซ้ายขวามั่ง เพื่อที่จะให้ตัวอ่อน แล้วก็จะทำให้หลังไม่ค่อม แล้วก็ขากับแขนไม่แข็ง เพราะคนที่เป็นโรคนี้แขนมักจะไม่แกว่งเวลาเดิน
ก็ได้อะเขาจัดงานอิแทวอนใช่ไหม
จะเดินตัวแข็ง เหมือนกับหุ่นยนต์ในแล้วก็ตาก็ไม่สดใสด้วยค่ะ
แล้วคนไปเยอะมากเบียดกันตาย
อืมค่ะโอเค
งานเฉลิมฉลองวัน
ทีนี้ พี่หนูคะอยากทราบว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยมันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ความชีวิตประจำวันของพี่เนี่ยได้รับความลำบากหรือแบบว่าได้รับความทุกข์มากน้อยขนาดไหนคะอยากทราบค่ะว่าเมื่อเราเป็นโรคนี้เรามีความทุกข์ทรมานหรือเป็นแบบมีความลำบากในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างคะ
แล้วมันเบียดกันจนแบบ ลอยลง
เชิญค่ะ
อันนี้มีแน่ค่ะ เพราะว่าเมื่อมีโรคนี้นะคะ จะทำให้ชีวิตประจำวันเปลี่ยนไป เพราะไม่สามารถจะทำอะไรได้ตามใจชอบ ไม่ทันใจไปเสียหมด สิ่งที่ลำบากที่สุดของพี่ก็คือ การ ปิดตอนแรกก็ปิดไม่อยากให้คนอื่นสังเกตเห็นว่าเราเป็นโรคนี้ ที่จริงแล้วโรคนี้ตอนหลังมาคิดดูทำใจได้ โรคนี้ทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายไม่เป็นโดยอัตโนมัตินะคะ สมองต้องสั่งทุกครั้งที่จะให้กระทำงานต่างๆ เพราะฉะนั้น คนเป็นโรคนี้จึงมักไม่ค่อยอ้วนส่วนสำหรับตัวพี่เนี่ยทำให้น้ำหนักลดลง เพราะว่า แคลอรี่ถูกเผาผลาญมากเนื่องจากมันไม่เป็นอัตโนมัติไงคะ แล้วก็ทำให้ไม่อยากคบใครด้วยหลังเพราะว่ากลัวว่าเขาจะวิจารณ์และขบขันกับการสั่นและบวกกับอาการแปลกๆจะแต่งตัวบางครั้งพี่ต้องให้ขอให้สามีช่วยแต่งตัวให้
อืม
โดยเฉพาะ ติดกระดุมเสื้อส่วนมากคนเป็นโรคนี้ก็จะใส่เสื้อไม่ค่อยมีกระดุมเท่าไหร่
อืมค่ะ
ค่ะและส่วนมากนะคนที่เป็นโรคเนี่ยจะต้องไปหาหมอโรคประสาทด้วยเนื่องจากว่า
อืม
ได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจเพราะฉะนั้นต้องพยายามอย่าให้คนป่วยโรคนี้ถูกขัดใจนะคะแต่ว่าของพี่ไม่ได้อยู่ในกรณีนี้เพราะว่าพี่ไม่ได้ไปหาหมอโรคประสาทเนื่องจากว่าพี่มีทาง เนื่องจากว่าพี่ยอมรับอ่ะเนื่องจากไม่มีทางเลือกแล้วตอนแรกก็แอบไปร้องไห้ แอบไปร้องไห้เกือบทุกวัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ร้องแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เพราะทำใจได้ มีแต่นั่งหัวเราะเมื่อพูดถึงโรคพาร์กินสันสิ่งที่หนักที่สุดและลำบากที่สุด
อืม
คือการ ต้องพึ่งคนอื่นในการใช้ชีวิตประจำวัน บางวันก็ทำหน้าชื่นแต่ใจหมอง
ค่ะ โอเคค่ะพี่หนูทีนี้ใครคะเป็นคนแนะนำให้รู้จักกับ X39 แล้วเมื่อตัดสินใจใช้แล้วเนี่ยมีอาการตอบสนองยังไงบ้างคะ เชิญค่ะ
ก็ ที่จะได้รู้จักกับอีก39นะคะเพราะว่าน้องเอมี่ปริญญาพล ได้มาเยี่ยมที่ฝรั่งเศสค่ะและได้นำอีก39มาฝาก ก็เลยแล้วเมื่อตอนที่เอมี่กลับไปเมืองไทยแล้ว เอมี่ก็โทรมาหาและแนะนำให้รู้จักกับคุณอัจฉราซึ่งเป็นอาของเธอด้วยค่ะ แล้วท่านทั้งสองก็เชิญให้ลองใช้อีก39พี่ก็เกรงใจก็เลยลองแปะดูทั้งที่ไม่ค่อยเชื่อสามีก็เช่นกัน แล้ววันแรกที่แปะอีก39รู้สึกว่าขาเบาขึ้นเดินไม่ค่อยขัดวันที่สองไม่ต้องใช้ไม้เท้าเวลาเข้าห้องน้ำ ตอนกลางคืนด้วยครับวันที่สามเดินคล่องขึ้นไม่ต้องระวังแต่ต้องระวังนะคะอย่าให้หกล้ม เลยถือไม้เท้าติดมือไปด้วยเวลา โดยเฉพาะเดินในสวน นะคะ บางคนอาจจะใช้เวลานานกว่าที่จะเห็นผลของพี่นี่แค่3 วันก็เห็นผลแล้ว ถ้าใครจะเป็นโรคนี้ต้องมีความอดทนนะคะอย่างไรก็ตามมีผลแน่นอนค่ะ
ค่ะโอเคต่อไปนะคะปัจจุบันนี้ใช้ X39 มากี่เดือนแล้วคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ชัดเจนบ้างคะเชิญค่ะ
พี่ใช้มาได้เกือบ3 เดือน4 เดือนแล้วค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์มากก็คือ1นิ้วเท้าขา ที่เคยงอหงิกคือนิ้วเท้าเนี่ยจะงอเข้าทุกเช้าเนี่ยจะงอเข้าไปอยู่ใต้ฝ่าเท้า ดึงก็ไม่ออกแข็งมากนะคะ แล้วก็หลังจากที่ใช้อีก39แล้ว3 วัน หลังจาก3 วันแล้วตามธรรมดาในตอนเช้านี่จะต้อง ทานยาโมโดปาร์1 เม็ดละลายในน้ำยาก็จะออกฤทธิ์ภายใน 15-20 นาทีและจะอยู่คือจะทำให้ใช้งานได้ก็ในราว 2-3 ชั่วโมง นั่นพอใช้อีก39แล้ว3 วัน ไม่มีอีกเลยไม่มีนิ้วงออีกเลยค่ะ แล้วก็2ในขณะเดียวกันคิดว่าไม่เกี่ยวกับโรคพาร์กินสันแล้วค่ะแต่ว่าเป็นผลพลอยได้ที่มีเส้นเลือดนะคะสีแดงเกือบม่วงน่าเกลียดมากขึ้นที่ขาเหมือนตะข่ายเลย ที่ขาทั้งสองข้างตั้งแต่น่องจนถึงโคนขาแล้วก็เริ่มไปลามที่เขาเรียกอะไร ที่แขน พับ แขนทั้งสองข้างเลยนะคะ หมอสองคนที่โรงพยาบาลก็ไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเป็นโรคอะไร แล้วใช้เวลาตั้ง2 ปี ตอนนี้ก็ก่อนที่จะใช้อีก39หมอก็เลยให้ยาไม่ได้เป็นเวลา2 ปีแล้วนะ และหลังจากนั้น หลังจากที่ใช้อีก39ได้3 วัน ก็เส้นลายตะข่ายที่เส้นเลือดที่เป็นลายตะข่ายก็หายไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยค่ะตั้งเป็นเวลา4 เดือนแล้ว3ผิวตามตัวก็ชุ่มฉ่ำขึ้นโดยไม่ต้องใช้โลชั่นทาตัว4นะคะถึงแม้จะเดินคล่อง แต่ก็ต้องระวังไม่ให้ล้ม ยังใช้ไม้เท้าอยู่ติดมืออยู่ด้วยค่ะเพื่อกันไม่ให้ล้มเพราะถ้าล้มไปแล้วก็ลำบาก แล้วก็ ก็มีแค่นี้ค่ะที่สังเกตดู
โอ้อีกสิ่งหนึ่งนะคะพี่หนูที่อยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนของพี่จากการที่เราสัมภาษณ์นะคะเมื่อครั้งก่อนกับครั้งนี้คือ
ง่วงไม่ออกนะคะ
พี่พูดได้ เจนมากเลยค่ะตอนนี้พี่พูดได้
จะชัดขึ้น
ก็ แล้วก็แบบว่าเร็วมากเลยค่ะพี่คือเหมือนคนปกติเลยหนูดีใจจริงๆนะคะพี่ในนี้นะคะอยากให้พี่หนูฝาก
ค่ะ อาจจะได้
พวกเราค่ะ ก่อนที่จะจบ ขอให้ฝากอะไรถึงสมาชิกเราหน่อย เชิญค่ะ
ได้
ยังยัง
ค่ะ
ยัง
คืออยาก จะบอกว่า คือ ที่ คิดว่าคนที่มีความเป็นโรคอย่างนี้นะคะให้คิดว่าโรคพาร์กินสันนี่ไม่ควรจะปิดบังไม่ใช่โรคที่เป็นหน้าของน่าอาย ควรจะ ควรจะใช้ คือไม่ต้อง
พ่อพรุ่งนี้ไปฟิตโปนะ
ซ่อน แอบซ่อนแล้วก็ทำเหมือนคนปกติ
เหนื่อยไหม
หรือจะทำอะไรก็ให้คนที่เพราะว่าถ้าเผื่อ
พรุ่งนี้พ่อไปแต่เช้า 6 โมงต้องมา
จะพูดยังไงดี
เหรอ
ทำหรือถ้าเผื่อเราไม่ปิดเป็นความลับแสดงออกเขาตรงๆว่าเราเป็นโรคนี้ก็จะทำให้
อืม ใส่เสื้อตัวไหนมาพ่อ
ใจเราผ่องใสแล้วคนรอบข้างก็จะไม่อึดอัดไม่เพราะว่าเขาจะไม่ถ้าเผื่อเขาไม่
มานอน
เขาเห็นว่าเรา ไม่อะไรอ่ะไม่อายเขาก็จะไม่อึดอัดไม่ต้องพยายามระวังว่าจะต้องทำอะไรให้ไปทำให้เราเสียใจ
เว้ย
แล้วก็สะเทือนใจ นะคะ พูดถึงโรคนี้ โรคที่จะทำให้จิตใจและตัวเองเนี่ยตัวเองไม่ต้องแอบซ่อนว่าเป็นโรคนี้ก็จิตใจของเราก็จะปลอดโปร่ง คนรอบข้างก็จะสบายใจพี่เองก็พยายามพูด เป็น พูดกับตัวเองอย่างนี้เสมอ ก่อนที่จะ เลิกพูดนี่นะคะก็ มีอีกอย่างหนึ่งขอเสริมนิดนึง ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่พยายาม อดทนฟังเรื่องเก่ามาเล่าใหม่แล้วก็ไม่เบื่อ พี่ก็คงจะไม่เบื่อมากนะคะ มีอะไรอีกนะที่อยากจะบอกแล้วพี่ก็ลืมไปละ
ค่ะ
ได้